แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 29 พฤศจิกายน 2567 มาอัปเดตข่าวดีกันนะคะสำหรับการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.สัญจรที่จังหวัดเชียงใหม่ในวันนี้ ล่าสุดข่าวดีไฟเขียวเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุผู้พิการเด็กแรกเกิดนะคะ โดยมติครม.สัญจรเชียงใหม่เห็นชอบหลักการปรับเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุจากเดิมเป็นแบบขั้นบันได 600 ถึง 1,000 บาท เป็น 700 ถึง 1,250 บาท รวมถึงปรับเบี้ยกลุ่มผู้พิการเป็น 1,000 บาท เด็กแรกเกิดได้ 600 บาทแบบถ้วนหน้าไม่ต้องคัดกรองรายได้นะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดก็เช่นเคย ส่งกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ โดยล่าสุดนายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรที่จังหวัดเชียงใหม่ได้มีมติเห็นชอบในหลักการตามที่กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เสนอปรับฐานกลุ่มเป้าหมายโครงการเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด 0-6 ปีในครัวเรือนที่มีรายได้เฉลี่ยไม่เกิน 100,000 บาท จากเดือนละ 600 บาท ปรับให้เป็นเงินอุดหนุนแบบถ้วนหน้าโดยไม่ต้องคัดกรองรายได้ โดยครอบคลุมตั้งแต่ในครรภ์ 4 เดือน พร้อมปรับเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุจากเดิมอายุ 60-69 ปีเดือนละ 600 บาทเป็น 700 บาท อายุ 70-79 ปี เดือนละ 700 บาท ปรับเป็น 850 บาท อายุ 80-89 ปี จากเดิมเดือนละ 800 บาท เป็น 1,000 บาท และอายุ 90 ปีขึ้นไปนะคะ จากเดิมเดือนละ 1,000 บาท ปรับเป็นเดือนละ 1,250 บาท พร้อมทั้งปรับเบี้ยกลุ่มคนพิการจากเดิม 800 บาทถึง 1,000 บาท ปรับเป็น 1,000 บาทถ้วนหน้านะคะ ขณะเดียวกันมีการยกระดับแรงงานนอกระบบ โดยให้ปรับปรุงสิทธิประโยชน์เพื่อจูงใจแรงงานนอกระบบ เข้าสู่ระบบประกันสังคม รวมถึงสวัสดิการครอบครัว โดยให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปจัดทำรายละเอียดแล้วนำกลับเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.เพื่อให้เห็นชอบต่อไปนะคะ ข่าวดีในวันนี้ครม.สัญจรที่จังหวัดเชียงใหม่ ไฟเขียวเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุผู้พิการเด็กแรกเกิดนะคะ อัปเดตข่าวดีนี้ 29 พฤศจิกายน 2567